เส้นทึบสีขาว2เส้นที่ทอดยาวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ตัดผ่านถนน 12 สายในระยะทาง 8 กิโลเมตร โดยเริ่มจากถนนมหาชัยและวนรอบไปบรรจบที่ถนนพระอาทิตย์ สร้างขึ้นเพื่อมอบความสุขให้บรรดานักปั่นเพื่อใช้เป็นเลนสำหรับรถจักรยานหรือไบค์เลน แต่เดิมภาพที่คุ้นตาคือริมถนนนั้นเต็มไปด้วยรถ3ล้อรถทัวร์และรถตู้ที่ต้องใช้พื้นที่เพื่อจอดรถรอคณะทัวร์เมื่อมีการสร้างไบค์เลนขึ้นผู้ประกอบการบางรายจึงต้องการขอความเห็นใจจากภาครัฐให้จอดรถได้บางช่วงเวลา
ส่วนตัวของพี่ที่ทำรถตู้นี้ก็ อยากจะให้จัดบริเวณที่จอดรถให้พอเพียง กับรถตู้นะฮะที่รับนักท่องเที่ยวปัจจุบันนี้ไม่พอก็จะต้องวนกันไปเพื่อที่จะรอรับ ได้รับผลกระทบแล้วก็เห็นด้วยที่ให้จัด เป็นบางช่วงเวลาให้ผ่อนผันนะครับให้จอดได้
ขณะที่ผู้ใช้ทางเท้าเห็นด้วยกับการสร้างเลนจักรยานเพื่อเป็นการจัดระเบียบภาพลักษณ์กรุงเทพมหานครให้สวยงามโดยมองว่าการสร้างไบค์เลนจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยทั้งตัวนักปั่นและผู้ใช้ทางเท้า
ก็เห็นด้วยนะคะก็สำหรับคนที่ปั่นจักรยานถ้าเกิดว่ามีทางกั้นไว้อะค่ะก็รถจะได้ไม่มาชนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังค่ะบางทีเขาก็เหมือนแบบคือเขาไม่มีแตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบว่าหันไปมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินเดินอยู่เขาก็แบบบางทีเขาจะชนเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ค่อยลำบากมันก็ไม่ค่อยสะดวกนิดหนึ่งอะค่ะ
แม้ว่าตอนนี้นะคะทางไบค์เลนจะยังไม่เปิดให้บริการแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่ยังคงเข้มงวดกวดขันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยตอนนี้มีการจับปรับวันละประมาณ10รายทีเดียวค่ะ หน้าที่ของตำรวจในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายต้องประชาสัมพันธ์ตรวจตราและจับปรับผู้ที่ฝ่าฝืนแต่สำหรับผู้ประกอบการบางรายยังต้องอนุโลมให้ในช่วงนี้และจะกวดขันเข้มขึ้นตั้งแต่เริ่มเปิดใช้ไบค์เลนอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 พฤศจิกายนโดยห้ามจอดตลอด 24 ชั่วโมง
ตอนนี้เราเริ่มประชาสัมพันธ์ได้ประมาณสัก 2-3 วันแล้วนะครับ เพราะว่า ทางกทมเนี่ยได้นำป้ายห้ามจอดตลอดเวลามาปิดไว้ เราก็ประชาสัมพันธ์ อัตราโทษถ้าเกิดว่าปรับโดยออกใบสั่งก็คือ ไม่เกิน 400 บาท
ไบค์เลนหรือเลนจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่ทางกรุงเทพมหานครปรับปรุงให้มีความปลอดภัยเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่แล้วยังจะเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้จักรยานมากขึ้นซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรติดขัดและปัญหามลพิษต่อไปเลิศรัตน์เนินทองถ่ายภาพณชนกเตมัยสมิธิข่าว5หน้า1รายงาน